สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารับชม แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชม มาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้นะคะ ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วนะคะ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่เก้านะคะ วิ่งสามแล้วก็รูดห้านะคะ ก็จะเข้าห้าสองสองห้านะคะ แต่เป็นตัวรองนะคะ สายวิ่งสายรูดก็น่าจะโอเคนะคะ ไปสรุปผลงวดต่อไปกันเลยค่ะ สำหรับงวดนี้นะคะ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่ แปดนะคะ วิ่งเก้า แล้วก็รูดศูนย์นะคะ แปดนะคะ แอดก็จะให้ แปดศูนย์ศูนย์แปด แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดสองสองแปด แล้วก็แปดหกหกแปดนะคะ เก้านะคะ แอดก็จะให้เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าสองสองเก้า แล้วก็เก้าแปดแปดเก้านะคะ สำหรับศูนย์นะคะ แอดก็จะให้ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ แล้วก็ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะ ไปดูตัวที่แอดชอบนะคะ สำหรับแปดนะคะแอดก็จะชอบ แปดศูนย์ แปดศูนย์กับแปดหกนะคะ แปดหนึ่งกับแปดสองก็เป็นตัวรองนะคะ เก้านะคะแอดก็จะชอบ เก้าแปด เก้าแปดกับเก้าสองนะคะ เก้าศูนย์กับเก้าหนึ่งก็เป็นตัวรองนะคะ สำหรับศูนย์นะคะแอดก็จะชอบศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งกับศูนย์เจ็ดนะคะ ศูนย์สองกับศูนย์หกก็เป็นตัวรองนะคะ ใครที่ชอบตามที่แอดขีดก็ตามได้นะคะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะผ่านได้นะคะ ไปดูชุดเบิ้ลกันเลยนะคะ ชุดเบิ้ลนะคะก็จะมีแปดแปด เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ แล้วก็หกหกนะคะ ชุดสามตัว ชุดสามตัวนะคะแอดก็จะเจาะให้ หนึ่งแปดศูนย์ เจ็ดเก้าแปด หกหนึ่งศูนย์ แล้วก็แปดเก้าศูนย์นะคะ ไปสรุปผลตัวเด่นกับตัวรองนะคะ สำหรับตัวเด่นงวดนี้นะคะก็จะมีแปดศูนย์ศูนย์แปด แปดหกหกแปด เก้าศูนย์ศูนย์ เก้าสองสองเก้า เก้าแปดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ แล้วก็แปดแปดนะคะ ก็จะสรุปผลได้ประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ เมื่อประจำวันที่สิบเจ็ดนะคะเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ใครที่ชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะผ่านได้นะคะ ท้ายนี้นะคะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ